สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณนรีใจเย็นเลขที่สิบสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกิติยานันตโนดค่ะ เลขที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธัญเทพ พันโคตร อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง เลขที่สองครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนราวดีสุวรรณแดง เลขที่สิบสาม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพินิภายามีนะคะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง เลขที่เก้าค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณภัทร พิพวนนอก เลขที่หนึ่งครับ
นี้จะมานำเสนอเรื่องพรมเช็ดเท้าดีจริงไม่ติงนังค่ะ
อุปกรณ์มีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เศษผ้า สอง แผ่นยางกันลื่น สาม กรรไกร สี่ กาว ห้า เข็ม หก ด้าย เจ็ด คัตเตอร์ค่ะ
วิธีทำนะคะ เอาเศษผ้ามาวางบนแผ่นยางกันลื่น จากนั้นใช้กรรไกรหรือคัตเตอร์ตัดแผ่นยางกันลื่นให้เท่ากับเศษผ้า จากนั้นเอากาวมาทาบนแผ่นยางกันลื่นแล้วติดกับเศษผ้า แล้วใช้เข็มกับด้ายเย็บกันเพื่อให้ติดกันมากขึ้นนะคะ
จุดประสงค์คือ พรมเช็ดเท้าที่เราทำมานั้นสามารถกันลื่นได้ครับ
สรุปผลพอเราทำเสร็จแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ
อธิบายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
ลองเทแป้งลงกับพื้นค่ะ นี่ค่ะคือแป้งที่เราเทแล้ว เราจะมาทดลองกันเลยค่ะ นี่นะคะคือคนที่จะมาทดสอบให้เราว่าพรมตัวไหนใช้ดีกว่ากัน ระหว่างพรมของเรากับพรมของคนอื่นนะคะ
Sigma, Sigma boy.
ต้องเปลี่ยนพรมใหม่นะคะ ตัวนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ ไปค่ะ
มาเทแป้งเพิ่มกันนะคะ เพราะว่าจากการทดลองที่เราทำไปเมื่อกี้ จนทำให้แป้งของเราหายไปหมดเลย นี่นะคะคือคนที่จะมาทดลองพรมของเราค่ะ เมื่อกี้เขาได้ทดลองพรมของคนอื่นไปแล้ว คราวนี้เขาจะมาทดลองพรมของเราค่ะ เห็นไหมคะพรมของเราสามารถกันลื่นได้จริงค่ะ ขอบคุณนักแสดงที่มาทดลองให้เรานะคะ ขอบคุณค่ะ